และนอกจากคำอธิบายของคุณหมอแล้วนะครับ ในวันนี้เรามีภาพพยาธิใบไม้ในตับมาให้ได้ชมด้วยครับ นั่นคือบีบอะไรอ่ะนี่คือไส้เหรอฮะ
นี่คืออะไรอ่ะนั่นน่ะสิ โอ้ตายไม่กอด เห็นงี้น่ากลัวนะ
เห็นไหมฮะ โอ้โห
เฮ้ย โอ้โห
ใครจะเชื่อมันเพาะขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่
โอ้โห
โอ้ยตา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 ย
นะเนี่ย
ใช่หมดเลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับ
ฉันเลิกแล้วส้มตำปูฉันเลิกแล้ว
ที่แบบดูมันเหมือนขาวๆวุ้นๆนั้นใช่ไหมฮะ
ปูก็น่ากลัวนะ
ใช่พี่เลิกกินมาตั้งหลายปีแล้วเด็กที่บ้านชอบมาล่อพี่ไง
แต่ ส้มตำคือโอเคถ้าเราต้องมาต้ม
ธรรมดาดีกว่าตำไทย
ตำ
ปลาร้าต้มก่อน
ปลาร้าก็ได้แต่ต้องต้มสุก
ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าตกใจแล้วก็น่ากลัวมากนะคะที่พยาธิใบไม้ตับเนี่ยนะโอ้โหแล้วเมื่อกี้เห็นภาพคุณพ่อเอ้ย ไข่พยาธิสามารถนำโรคมะเร็งเห็นแล้วเชื่อแล้วว่าสามารถนำโรคมะเร็งมาได้อะมาสามารถเรียกว่าทำลายชีวิตคนที่เรารักหรือบางทีตัวเองมันกระจายไปเรื่อยจากหนึ่ง
ครับ ใช่ครับ
แพร่พันธุ์ไปกันใหญ่เลย
เพราะมันอยู่อายุตั้ง25 ปีฮะ
โอ้ ต้อง บอกว่าเหตุการณ์นี้ก็กระทบกระเทือนใจคุณไหม
ครับ
ถึงขนาดว่าตัดสินใจลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่าง
ครับผม
สิ่งนั้นคืออะไรคะ
ก็อยากจะบอกสำหรับพี่น้องชาวอีสานว่าผมเอง เห็นคุณพ่อซึ่งบอกว่าผมเองทุกวันนี้ก็ยังคิดว่า เหมือนกับคุณพ่อยังไม่ได้จากเราไปนะครับเพราะว่าเร็วมากนะฮะก็เลยว่าเราน่าจะ เอาประสบการณ์ตรงนี้นะครับมาบอกให้กับพี่น้องชาวอีสานพี่น้องชาวเหนือซึ่งมีการรับประทานอาหารพฤติกรรมการแบบกินแบบดิบๆนะครับ
ดิบ
ให้มาเลิกใช่ไหมครับ
อืม
โดยผมเองก็ภาวนาตัวเองเข้ามาร่วมกับทางกระทรวงสาธารณสุขกรมควบคุม
ครับ
ๆค่ะ
โรคเดินเข้าไปบอกขอเป็นกระบอกเสียงบอกว่า อยากจะมาช่วยรณรงค์เรื่องนี้ให้กับคนอีสานบ้านเรา
ชื่อโครงการมีไหมฮะ
โครงการก็คือสุขทั่วหน้ากินปลาสุกครับ
อืม
นะฮะนี่คือเป็นโครงการที่เราทำร่วม
ครับ ตอนนี้นี่มุ่งเน้นกลุ่มแรกเลยคือคนที่อยู่ในภาคอีสานและภาคเหนือ
ใช่ครับ
ทำไมถึงเป็นสองภาคนี้ก่อนนะฮะ
คืออย่างที่บอกครับ
ครับ
คือคนอีสานกับคนเหนือเนี่ยมีการกินอาหารคล้ายๆกัน
กินของดิบ
ครับ
นะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยก็ที่ไป จัดงานที่3จังหวัดด้วยกันนะครับซึ่งวันที่22 เมษายนที่ผ่านมาก็จัดจังหวัดแรกที่จังหวัดน่านก็เพราะว่าพฤติกรรมของคนเหนือก็เป็นเหมือนกัน นะฮะซึ่งจริงแล้วเนี่ยจากตัวเลขที่ทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับสำรวจออกมานะครับ คือคนที่เป็นเยอะสุดคือคนอีสาน18% เป็นโรคพยาธิใบไม้ตับและเป็นโรคมะเร็งท่อ
ก็เยอะ
หมายว่าเดินมา100
น้ำดี
คนใน18 คนเป็นแล้วฮะ
เป็น 18 คนครับ
โอ้นี่เยอะมากนะฮะ
นะฮะแล้วก็คนเหนือประมาณ8%ภาคกลางก็ประมาณ3% ประมาณ
น้อยหน่อย
นั้น
ค่ะ
ผมเดาว่าด้วยประสบการณ์ตรงที่เกิดขึ้นกับครอบครัวแล้วก็การที่เป็นพรีเซนเตอร์เนี่ย
ครับ
คงน่าจะพอมีความรู้มาแชร์กับเราได้ว่ากินปลาดิบชนิดไหนที่ทำให้เป็น
พยาธิใบไม้ตับ
พยาธิใบไม้ในตับ
ปลาประเภทเกล็ดครับปลาเกล็ดทั้งหลายเนี่ยฮะเป็นปลาน้ำจืดนะครับซึ่งจริงๆแล้วพยาธิใบไม้ตับตัวหนึ่งถ้าเข้าสู่ร่างกายครับมีอายุยาวถึง25
น้ำจืด
ปีครับ
ฮะ
คงจะไป วางไข่ใช่ไหมฮะไปขยายพันธุ์ในถุงใน
ว้าว
หนูลูกหลานเต็มไปหมดแล้วทีนี้
ท่อน้ำดี ครับ
เวลาไปรณรงค์หรือว่าการทำหน้าที่พรีเซนเตอร์เนี่ยมีหนึ่งอย่างที่คุณไม้ ทำตลอดเวลาเลย
ครับผม
สิ่งนั้นคืออะไรครับ
ก็จะบอกเรื่องประสบการณ์เล่าเรื่องประสบการณ์ที่คุณพ่อเป็น
เรื่องคุณพ่อ
นะฮะ
เล่าเรื่องคุณพ่อใช่ไหมครับ
แล้วให้ฟังแล้วก็ส่วนหนึ่งเราก็จะมีเพลงเป็นเพลงที่ทางอาจารย์วสุหาร เป็นผู้แต่งเพลงปลาร้าสุกๆนะฮะเป็นเพลงจังหวะนะครับเป็นอุทาหรณ์เตือนใจเตือนสติสำหรับพี่น้องชาวอีสานแล้วก็เพลงเป็นเพลงของทาง ผู้ใหญ่ทางท่านดรแมวเป็นคนแต่งคือเพลงสุกกระแซบ นะฮะ
ค่ะ
แล้วหลังจากที่คุณพ่อเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยคุณไม้ คิดทำอะไรต่อไปบ้าง
ก็อย่างที่โครงการที่ผมร่วมกับทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ครับ
ก็จะ สานต่อไปเรื่อยๆนะอย่างน้อยคือ ก็มีโอกาสได้บอกพี่น้องชาวอีสานด้วยกันนะพี่น้องชาวเหนือหรือว่าหลายๆท่านที่มีพฤติกรรมการกินแบบนี้ฮะ
ครับ
ถ้าเลิกได้ ขอให้เลิกซะครับนะฮะเพราะอย่างน้อยคือมันก็จะช่วยให้ ชีวิตเราเองอายุยืนยาวผมก็บอกว่าบอกลูกบอกหลานทุกคนบอกน้องๆทุกคนว่าให้บอกคุณพ่อคุณแม่ว่าถ้าอยากอยู่กับลูกกับเต้าไปนานๆ
อยู่ยาวนานขึ้น
ก็ให้เลิกกินของดิบๆเหล่านี้
เลิกเถอะ แต่น่าจะมีคนเชื่อคุณไหมนะคะเพราะนี่คือสิ่งที่เราเดินไปรณรงค์เพราะเรามีประสบการณ์ตรง
ใช่
ใช่ครับ
เราเห็นมาเลยพฤติกรรม
ก็ ภาวนาครับภาวนาอยากให้เป็นอย่างนั้นครับ
พออาสาเป็นพรีเซนเตอร์ปุ๊บเนี่ยในการรณรงค์กินปลาสุก
ครับ ครับ
ให้กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะคะเริ่มทำหน้าที่เลยไหมคะออกไปรณรงค์เลยใช่ไหมคะ
ครับผม เข้าไปครับก็อย่างที่บอกจังหวัดน่าน
ไปน่านก่อนแล้วไปไหนฮะ
นะฮะ22 แล้วก็วันที่26เมษายนก็ไปที่จังหวัดอุดรบ้านเกิดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็วันที่29ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะซึ่งที่ผ่านมา
รณรงค์ไปทำอะไรกันบ้าง
ก็คือจะร่วมทั้งหน่วยงานของกระทรวงสาธารณสุขนะฮะภายในจังหวัดด้วยนะฮะแล้วก็ส่วนกลางนะครับ แล้วก็กรมควบคุมโรคและทางธนาคารเพื่อการเกษตรนะฮะธกส.ไปร่วมกิจกรรมจัดกิจกรรมให้กลุ่มอสมนะซึ่งถือว่าเป็นกลุ่ม
ครับ
ผู้นำของชุมชน นะที่จะสามารถกระจายข่าวเหล่านี้ไปบอกกับพี่น้องในชุมชนให้เลิกกินปลาดิบนะฮะแล้วก็มีกิจกรรมเรื่องของการแสดงของกิจกรรมเรื่องการตำส้มตำ โชว์ด้วยน้ำปลาร้าสุก
คุณไม้ตามเอง
ก็มีผมทำด้วยนะครับแล้วทำพวก ลาบปลาสุกก้อยปลาสุกพวกนี้ฮะต้องคือกิจกรรมเหล่านี้แล้วเสร็จแล้วก็จะมีคอนเสิร์ตผมวงใหญ่ไปร่วมแสดงให้ชมฟรีสนุกสนานกัน
ครับ
ดีรณรงค์ด้วยนะชาวบ้านสนใจบันเทิงด้วย
ใช่ครับ
ใช่
อยากให้พี่น้องชาวอีสานเราได้เปลี่ยนพฤติ
ค่ะ
ครับ
กรรมการกินนะครับคือก็ไม่ทราบกันว่า มันจะได้ขนาดไหน
อืม
ในขณะที่ไปก็บางทีคนเฒ่าคนแก่ผมไปบางทีก็บอกว่าก็ยังมีความเชื่อเดิมๆอยู่ว่า
อืม
ก็ของมันแซ่บ นะฮะแล้วก็บอกว่า บางท่านนะครับ คือเข้าใจผิดอย่างที่บอกอะเอาปลาดิบมาสับๆแล้วก็คลุกใส่รังมดแดงคิดว่าจะเอาความเปรี้ยวของมดแดงมาฆ่าพยาธิได้มันไม่ใช่
ฆ่าเชื้อเหมือนฆ่าเชื้อ
ใช่ฮะไม่ได้นะฮะฉะนั้นเราที่ฆ่าพยาธิได้อย่างเดียวคือต้องใช้ความร้อนครับคือมันต้องผ่านความร้อนอย่างเดียวแล้วครับ
อืม ครับ
ต้องไปแก้ไขความคิดอย่างนั้น
ใช่
กันด้วยนะฮะ
นะฮะ
โอ้ไหนๆมา VIP ทั้งทีนะวันนี้อาจจะต้องรบกวนคุณไม้ช่วยสาธิตวิธีการทำ
ฮะ
อาหารอีสานแท้ๆแต่ถูกสุขอนามัยให้
ครับผม ครับ
ได้ชิมและให้ได้ชมหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ครับครับผม
โอเคงั้นเดี๋ยวเชิญทางด้านนู้นเลยฮะ
ครับผม
โอ้โห เมนูอะไรคุณไม้ค่ะ
ครับก็เมนูแรกก็คือส้มตำ ด้วยน้ำปลาร้า
ปลาร่าปลาร่าปลาร่าแล้วนี่มันต่างกันยังไงปลาร่าสองอันเนี่ยไปกินดมแล้วมันหอมหอม
นะฮะ อันนี้ปลาร้าที่ต้มสุกแล้วนะฮะได้ผ่านความร้อนมาแล้วรับประกัน100 องศานะครับ อันนี้ดิบครับอันนี้ไม่ได้ครับต้องออกมาทางนี้
อ๋อ
เดี๋ยวมีพลาดเราแยกออกมาเลยเราไม่เอา
ใช่ใช่ ฮะ ครับผมนะฮะ
นี่เราจะทำเมนูอะไรกันนะครับ
ก็ตำส้มตำนะฮะ
ฮะ
ด้วยน้ำปลาร้าสุกนะครับ
อันที่หนึ่งค่ะ
แล้วก็อันที่สองก็จะมีนะฮะทำลาบปลาสุกครับ
โอเคอยากให้เราเป็นลูกมือช่วยอะไรบ้างไหมครับ
เอา
ก็ได้ครับใส่พริกไปก่อนครับเอาเผ็ดมากไหมครับ
โอ้ พอได้พอได้กระเทียมโอ้มีประโยชน์
นะครับ นะฮะ
นี่เขาแน่นอนแล้วเขาต้องเอาไอ้นี่ลงไปมันจะไม่กระเด็น
ครับผมพริกก็ไม่ต้องแตกเยอะฮะเดี๋ยวมันเผ็ดมากครับแค่ นิดหน่อยครับ
อุ้ยเรามีมีดมาเดี๋ยวช่วยหั่นมะเขือเทศดีกว่า
ได้ครับ
มาพี่ช่วย
นี่ครับ
นะครับ
เส้นก่อน
นะฮะ
อ๋องั้นคุณไม้อยู่แล้วทำเองเหอะ
ไม่ช่วยอุตส่าห์มาเป็นแขกรับเชิญแล้วนะ
เปล่าเขาต้องอย่างนี้นี่เขาต้องอย่างนี้
อ๋อฮะ โอ
ครับผม
เขาไม่ได้ไป้หั่นกระเขียงเขาต้องหั่นกับครก
มันไม่ขมครับก็ต้องมีบ้างครับ
ทุกวันนี้ยังมีโอกาสทำอาหารเองบ้างไหมครับ
นี่
มีครับ
เพราะงานเรายุ่งขนาดนี้
ผมเองถ้าเกิดว่าเขาคือแบบว่างๆก็คือทำกับข้าวทานเองผมไม่อยากให้คนอื่นทำมาทานเพราะกลัวว่ามันทำแล้วจะไม่อร่อย
นี่
ตัวเอง ไว้ใจตัวเองที่สุดใช่ไหม
อันนี้เขาใส่เปลือกให้นะเขาใส่เปลือกด้วยนะ
ครับ
อ๋อ
นี่มาจากคุณไม้ไม่ทานเปรี้ยวใช่ไหม
จะได้หอมครับ ก็คนอีสานส่วนใหญ่เขาก็ไม่ทานเปรี้ยว
ถ้า ไม่เปรี้ยวนะ
นะครับไม่ทานเปรี้ยวครับ
อืม เน้นอะไรฮะเน้นเผ็ดหรือไงฮะ
ปลาร้าเขาก็ไม่
อ๋อ
โอ้มันหอม
นี่นะฮะ
แล้วคุณไม้ส่วนตัวคิดว่าระหว่างสุกกับไม่สุกรสชาติเนี่ยมันต่างกันไหมฮะ
ไม่เกี่ยวนะครับยิ่งเราทำสุกนะอยู่ที่การปรุง
อืม
เราปรุงอร่อยมันก็อร่อยนะฮะแล้วสะอาด
มันก็อร่อย
ไม่เผื่อบางคนที่ดูอยู่เฮ้ยมัน
ด้วยครับ
ถ้ากินสุกมันอาจจะไม่อร่อยเท่าเดิมนะอะไรเงี้ย
โอ้ยไม่มีทางครับผม
อุปทานอย่างนี้
อุปทานใช่ไหม
ทำสุกทุกวันนี้ผมทำอร่อยแล้วก็มั่นใจด้วย
อร่อยใช่ไหมอืม
นะฮะ
ไม่เริ่มยังเราจะหยิบแล้ว
เชิญครับเชิญครับพี่ ประมาณหนึ่งครับนะครับ
อะไรที่เป็นผักที่ตุ๊กเขาจะชอบนะครับ
แล้วจานเนี้ยคุณพอก็ไม่แย่งพี่
ฮะ
ทุกครั้งจะแย่งกัน
เสียงครก เสียงครกนี่ แสดงว่าครกดีดังปังปังปังครกดีครับ
เอาไปอีกหน่อยนะ
เดี๋ยวต้องชิมก่อนพี่
เดี๋ยวมันไม่พอ
นะครับนะ
นี่ตายแล้ว
ล
หอมแล้วน้ำลายไหลมากอ่ะคุณไม้อ่ะต่างคนต่างชิมมาพวกเรา
องชิมครับพี่ ได้ครับ ได้ครับ
โอ้ยชอบจริง เผ็ดแซ่บดีแล้วไม่หวานแหมกินปลาร้าหวานไม่อร่อยเนาะใช่ไหม
หวาน ใช่ครับ
กำลังดีมากเก่งมากมากครับกำลังมากเก่งมาก
ครับครับ
ใช้สายตาใช้สายตา ดูจากสีแล้วเนี่ย
ได้แล้วครับนะครับ
นี่ดูสิ รอพ่อค้าอยู่เนี่ย
ได้แล้วครับนะฮะ
อร่อยจริงคุณพอ
อันนี้ยกให้
คุณไม้มั่นใจเมื่อกี้คุณไม้ไม่ได้หยิบโหลผิดนะคะ
ถูกครับถูกครับพี่ถูกต้องครับในปลาร้าที่ต้มสุกแล้วครับนี่
โอ้โหลถูกต้องนะคะ
นะครับ นี่จริงๆ
ต้มเนี่ยเขาต้องต้มนานแค่ไหนคุณไม้
ก็ต้องต้มให้สุกให้เดือดนะครับคือบางทีคนที่ไปต้มบางทีมันจะมีทั้งตัวด้วยต้มจนเนื้อปลานะฮะตัวปลาร้าเปื่อยเสร็จแล้วก็จะมากรองนะฮะ
อ๋อแต่น้ำจริงๆ
เอาแต่น้ำมันมาครับนะฮะ
ไม่ต้องมาเนื้อนะอ่ะ
ครับผม
เสียเวลาไหมครับคนจะถามว่าเอ๊ะกว่าจะทำให้มันสุกต้องเสียเวลาไหมนะอะไรเงี้ย
ไม่เสียหรอกครับแป๊บเดียวเองครับนะฮะ
ไม่เสีย นิดหน่อยใช่ไหม
ครับผม
แลกกับสุขภาพ
ทีนี้
ต่อไปทำอะไร
เนาะ
เมนูต่อไปเราก็จะมาทำ
ฮะ
ลาบปลาสุกครับนี่ฮะ
ลาบปลานี่
เอ๊ะถ้าอย่างนั้นพวกคนที่เขาชอบกินอาหารญี่ปุ่นพวกปลาดิบอะไรพวกนี้มัน
อ๋อปลา
มีความเสี่ยงไหม
อาหารญี่ปุ่นเป็นปลาทะเลครับมันไม่เป็นไรครับนะฮะ
อ๋อ จริงจริงๆผักก็มีพยาธิใช่ไหมฮะ
ผักก็ต้องล้างให้สะอาดครับ
ผักก็ต้องล้าง
นะ
ใช่
ถ้าเกิดว่าล้างไม่สะอาดก็มีโอกาสเป็นพยาธิได้เหมือนกัน
โหนี่พี่ไมค์เขาแบบ มืออาชีพมากนะฮะ
ฮะครับผมจริงๆผมชอบทำกับข้าวครับ
คุณไม้ จะไม่ไหวแล้วเผ็ดมาก
แล้วฮะ ที่ผมบีบมะนาวใส่เนื้อปลาจะได้นุ่มครับ
อย่างที่คุณไม้บอกว่าความเปรี้ยวเหมือนไปฆ่าเชื้อแล้วทำให้เหมือนสุกเหมือน
กุ้งเต้นนะฮะ
อะไรเงี้ยนึกว่ามะนาวลงแล้ว
ครับผม
สุกแล้วตัวกุ้งเปลี่ยนเป็นสีขาวๆแล้ว
ได้ครับ
จริงๆไม่สุกนะ
ยังไม่สุกครับ
นี่เริ่มแล้ว
เมนูโปรดของคุณไม้คือ
ผมอย่างเงี้ยพวกลาบนี่ผมก็ชอบทานนะแต่อย่างที่บอกก็ต้องทำสุก นะ
อ่าครับ
ส้มตำก็ต้อง
แน่นอนครับ
ตำเองถึงจะ
ขาดไม่ได้ครับ
ใช่
ทุกมื้อครับ
อืม
ได้ตั้งแต่มื้อเช้าเย็นมื้อดึกนะส้มตำขาดไม่ได้
นะคนไทยจริงๆ
ได้เลยเนาะ
ใช่ครับ ขออนุญาตขอ
ผู้ชายทำอาหารเป็นก็ดูดีนะครับจริงๆแล้วเนี่ยคือแบบว่า
คุณพ่อทำเป็นไหมฮะ
น้อยนะ เป็นครับ
ทำอะไร ทำอะไร
<laughs> ไข่ดาวกับไข่เจียว
<laughs>
แต่ถ้าให้ทำขนาดนี้ไม่ได้แล้วนะครับ
ทำไมฮะ
<laughs> อาจจะต้องฝึกกันนานหน่อย โอ้แต่ดูดีมากนะครับอย่างเวลาไปทัวร์ต่างจังหวัดเนี่ยครับเพื่อไป
ฮะ
รณรงค์แบบนี้ครับมีโชว์แบบนี้ด้วยไหมครับ
นี่ครับนี่ฮะ
ปรุงโชว์เลยก็มีใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็เนี่ยอย่างทำลาบปลาสุกเนี่ยฮะ
อ๋อ
เดี๋ยวให้มันเย็นนิดหน่อยครับ ให้มันเย็นก่อนครับ เพราะถ้าทำสุกตอนนี้นะครับ เดี๋ยวข้าวคั่วมันจะอืดครับ
น้องหอมลงไปก่อนได้ไหมคะพี่ไม้
ยังครับให้มันเย็นนิดนึงครับแต่ใส่พริกป่นได้ครับ
เหรอ
เออ พี่ไม้ไม่ถามกันนิดนึงเหรอครับว่าเผ็ดมากเผ็ดน้อย <laughs> นี่ standard ตัวเอง
เขาบอกทำกินเอง
โอ้โห
ขอโทษทีครับ
ตัก เป็นเต็มช้อนเลย
นะครับ
นี่ถ้าพี่พอบอกนี่เผ็ดนะจะบอกให้ต้มยำเผ็ดกว่าค่ะ
ครับโอ้โห
อันนี้แม่สบายเลยสบายมากเลย ก็เร็วๆโอ้ยนานจังเลยฮะ
ก็มีอยู่โต๊ะเดียวเนี่ย
หอมเหิมลูกค้าก็ยืนรออยู่เนี่ย
ครับ
นานนานหอมไม่ใส่หรอคะตัว
ใส่ครับเดี๋ยวครับ ใส่ทีหลังครับ
เอ้ยพี่อย่ากดดันแขกรับเชิญของเราสิครับ
ใส่ทีหลังครับ
ยังไงอะตัว แซ่บไหม
รสชาติที่พี่ตุ๊กชอบเลยครับ
แซ่บเลยใช่ไหมแซ่บเลย
เปรี้ยวนำครับ เปรี้ยวนำครับ
โอ้ยตัว
นะครับ